สายไหมอยู่นู่นนะ
ไปเอาเลยค่ะอลิสนะคะเขาจะไปเอาสายไหมฟรีนะคะ ไปแล้วค่ะนู่นค่ะอาม่าซื้อนะคะร้านกุยช่ายร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ถ้าใครมาเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็มีขายใช้ได้ อันนี้35 บาทค่ะถ้าอย่างเป็นสี่เหลี่ยมก็30นะคะ แป้งกรอบบางอร่อยมากร้านนี้อาม่ามากินตลอด
เดี๋ยวจะลองกู่ช่ายนะครับที่มาซื้อมาบ้านกุ้งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ อร่อยมาก
วันนี้ทางวัดนะคะทำ